สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามานำเสนอต้มข่าไก่กันนะคะ เดี๋ยวติดตามชมเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างและทำกันอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำต้มข่าไก่กันนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็มีกะทินะคะ มีหางกะทิแยกเป็นหางกะทิ2ถ้วยตวง แล้วก็เป็นหัวกะทิ1ถ้วยนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ ท่านจะใช้เห็ดนางฟ้าเห็ด ฟางหรือว่าจะใช้ฟักก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ หอมแดงค่ะพริกขี้หนูนะคะ ใบมะกรูดตะไคร้ค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ ซึ่งก็เหมือนเครื่องต้มยำทั่วไปนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มะนาว เกลือ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่าทำกันอย่างไรนะคะ นี่เป็นอาหารยอดนิยมของชาวต่างชาติเช่นกันนะคะ ติดตามชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันดับแรกเราก็มารวนไก่ก่อนนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะรวนให้ไก่สุก เพื่อที่จะไม่ให้มีเลือดตกค้างนะคะ เพราะว่าถ้ามีเลือดไก่แล้วอ่ะ ถ้าเราเอาไปต้มข่าไก่น้ำต้มข่าไก่ก็จะออกมาสีคล้ำนะคะ จะไม่สวยนะคะ ฉะนั้นเราก็เอาไก่มารวนหรือว่ามาลวกกับน้ำต้มกับน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อไก่สุกแล้วก็จะให้เลือดแดงๆเนี่ยเขาสุกให้หมดนะคะ เวลาเป็นฟองก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำจะได้ใสนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเรากลับมาดูกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ เวลามีฟองอย่างนี้ช้อนฟองออกนะคะ นี่นะคะ ช้อนฟองออกแล้วเพื่อน้ำจะได้ใส เวลาเราผสมกับน้ำกะทิเขาก็จะได้ใสไม่ขุ่นค่ะ ท่านผู้ชมคะ ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ น้ำของเราก็งวดแล้วนะคะ ดิฉันก็จะตักไก่ขึ้นเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยแยกไว้ต่างหากนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำเนี่ยเก็บไว้นะคะ ไปผสมกับน้ำกะทินะคะ แยกเนื้อไก่ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ มาเอาน้ำที่เรารวนไก่หรือว่าต้มไก่เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ใส่ไปสักหน่อยนะ เราจะใส่ไปสัก3ทัพพีนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยหางกะทิเลยนะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็เปิดไฟปานกลาง อย่าให้เปิดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันนะ เดี๋ยวพอเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาใส่พวกเครื่องนะคะ เครื่องต้มยำนะคะ ต้มข่าไก่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะ เราก็จะมาใส่ตะไคร้นะ ข่า แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ฉีกด้วยนะคะ จะได้หอมนะคะ ต้มข่าถ้าใส่ข่าเยอะๆก็จะเรียกว่าต้มข่าก็จะหอม ก็ท่านผู้ชมก็ใส่ข่าไปเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักพักนึงให้กลิ่นหอมเขาออกมาประมาณสัก 2-3 นาที เดี๋ยวเราก็มาใส่เนื้อไก่กันนะ เราก็มาใส่เนื้อไก่กันเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ น้ำต้มข่าไก่ก็หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้ หอมข่า แล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ น้ำก็จะไม่สีคล้ำ เพราะว่าเราต้มไก่ก่อน เรารวนไก่ต้มไก่ก่อนนะคะ จากนั้นก็หอมแดงนะคะ หอมแดงบุหน่อยนะคะ ท่านชอบมากชอบน้อยตามสบายเลยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เครื่องทุกอย่างนะคะ สุกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็ทุกอย่างหอมแดงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันหน่อย แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักแป๊บนึงนะคะ ให้ส่วนผสมละลายแล้วเรากลับมาชิมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะพอเดือดอีกครั้งเราก็มาใส่เห็ดนะคะ เห็ดนี่ตามที่ท่านต้องการเลยนะ จะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าหรือว่า เห็ดที่ท่านชอบนะคะ เห็ดนี่จะสุกไวค่ะ เราก็ใส่ที่หลังได้นะคะ แล้วพอเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็มาตักเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกครั้งนะ แล้วเราก็มาตักเสิร์ฟกันนะคะ ท่านผู้ชมคะเดือดอีกครั้งแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาใส่ใบมะกรูดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ใบมะกรูดเนี่ย เขาเหลืองมากที่จะเขียวๆจะได้เอาแต่งจานนะคะ แล้วก็ผักชีนะ ปิดไฟเลยนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จนะ เดี๋ยวเราก็มาจัดแต่งจานกันเลยนะ เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ ท่านผู้ชมคะขอจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยดิฉันชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติโอเค อร่อยค่ะ เราจะหั่นไก่ชิ้นใหญ่หน่อยเพราะดิฉัน เคยทำกับคุณป้า คุณป้าบอกว่าถ้าเกิดทำเองทานเอง ก็ให้หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยลูกจะได้อร่อยน่าทาน ถ้าทำขายก็หั่นชิ้นเล็กๆ เพราะจะได้กำไรเยอะ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่ๆนี่คงจะไม่ได้กำไรอะค่ะ ถ้าเราทำทานเองที่บ้านเราก็หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็น่าทานดีนะคะ ก็มีพริกแต่งนะคะ ก็ใบมะกรูดโชว์หน่อยละกัน สไตล์ที่บ้านก็อยากจะสวยเนาะ หอมแดงนะคะ ขอบอกนะคะ หอมแดงนี่จะอร่อยมากถ้าเราใส่เยอะๆ เพราะจะออกรสชาติหวานค่ะ อย่าพยายามอย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ต้มข่าไก่นะคะ นี่นะคะ ก็ได้ถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งเลยนะคะ นี่ก็ไก่อีกชิ้นหนึ่งค่ะ นะ โอเคค่ะ ดิฉันก็ จัดให้สวยๆหน่อยแล้วกันเนาะ ต้มข่าไก่สไตล์บ้านๆ ก็ขอแต่งให้สวยหน่อยแล้วกันเนาะ สไตล์บ้านๆก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันนะจ๊ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้มข่าไก่ค่ะสไตล์ที่บ้าน ทำง่ายๆรสชาติอร่อยนะคะ ขอเช็ดหน่อยเพื่อความสวยงามค่ะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยกันนะคะต้มข่าไก่นะคะสไตล์ที่บ้านค่ะรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะหั่นชิ้นใหญ่ๆโตๆอย่างนี้นะคะจะได้อร่อยจะได้น่าทานค่ะค่ะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยกันนะคะถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ